ตัวพ่อ
พบกับน้องบิ๊กอเนกราช
ครับผมขอเสียงปรบมือ
เพลงขอเป็นพระเอก
ต้อนรับพระเอกพ่อลูกอ่อนหน่อย
มาแล้ว
พระเอกพ่อลูกอ่อนครับผม
ขอบคุณนะรูปหล่อมาเลย
ขอเสียงดังๆต้อนรับน้องบิ๊กครับ
สวัสดีครับกราบงามๆเลย
เขามีแต่ซามูไรพ่อลูกอ่อน
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ฝากไว้ด้วย
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมนะ หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่างหนักเบา ฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ เชื่อไหมเล่า กี่ปีไม่มีหนีนา
ยังนิ่งอยู่
ถ้าหากสมหวังได้ร่วมเดินทางดังว่า จะรักเบาบูชาขอเธอมาอยู่คู่ กับฉัน หากแม้สมหวังมันดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรผัน มอบใจมัน คงซื่อตรงต่อกัน รักวันตามวันเท่านั้นเป็นพอ
ยังนิ่งอยู่เลย
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรีกี่ปีไม่มีลวงล้อ สิ่งที่ขาดหายสองเราร่วมใจกันก่อ ดอกรักจะบานชูช่อวันและคืนสดชื่นสุขสม อย่าลังเลนะครับการลังเลของท่านเป็นการอดอยากของพวกเราชาวคณะ ลุกได้ลุกมาเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับป้าจำเรียงนะครับ
ขอบคุณครับคุณป้าจำเรียงนะครับ
แม่กำนันบางบานด้วยแล้วก็แม่เอื้อยด้วยนะครับ
นี่ครับตัวอย่างที่ดีเดินนำมาแล้วนะครับ
ไอ้ตัวอย่างที่ดีต้องตามไปคืนนี้ด้วย
ขอบคุณครับ แบงค์สีทมอนท่อนจัง หากแม้สมหวังเหมือนดังใจคิดตราบชั่วชีวิตไม่มี แปรผัน มอบใจมันคงซื่อตรงต่อกัน รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
แม่ออกมาด้วยเนี่ยเห็นเขาได้รางวัลไหมเนี่ยแม่
ขอเป็นผู้ให้ รับใช้คนดี สร้างสรรค์ไมตรี
แม่ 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 แม่
สิ่งที่ขาดหายสองเรารวมใจกันก่อ
ไปไหน
ดอกรักจะบานชูช่อ
อยู่
วันและคืนสดชื่นสุขสม
ครับผม
โอ้โห
วันนี้ลูกเล่นที่หลวงปู่ทวดวันนี้ฝากแม่ไว้หน่อยนะครับผมฝากแม่ไว้ด้วยนะครับอ่ะฝากและแม่ไปอยู่กับเขาเลย
ครับ <laughs> ไม่ใช่ฝาก
ฝาก
ให้รางวัลคุณแม่ด้วย
บทอยู่ข้างฉากเนี่ยเบลได้รางวัลแม่ไม่ได้เลยลูกนะบอกแม่ด้วยแม่เล่นลิเกนะลูก
สงสัยต้องให้แล้วเราวันนี้นะขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนคลับของพระเอกเฉลิมชัยมาลัยนาคแล้วก็
ครับผม
ศิลปินทุกท่านที่มาในวันนี้แล้วก็แฟนคลับสอนแล้วพี่ขอเสียงหน่อยแล้ว เนี่ยเรียกว่ารักกันจริงนะเดี๋ยวตามไปนะ
หาเสียงที่ไหนวันนี้
เอาวันนี้หลวงพ่อทวดหลวงพ่อทวดครับอ่างทองอ่างทอง
อ๋อใกล้ๆนี่
มึงบ้าไปเนี่ย
ใครเป็นแฟนคลับก็ตามไปเชียร์ไปชมนะ
มึงมาคณะนี้มึงชวนเขาไปดู
ครับ
สามบอก
สอนรามนะ
คือบอกไว้ก่อนไง
เอาเผื่อว่าว่างจากตรงนี้แล้วก็รีบไป
ครับผม
ครับครับ
มีบางส่วนต้องขอขอบคุณนะฮะน้องบิ๊กน้องเบลน้องบอล
ครับ
ครับผม
ที่มาเป็น
วันนี้มาช่วยแค่ร้องเพลงแล้วกันนะครับเพราะว่าเรามีงานกันวันนี้
สีเสียงให้ ครับผม จำเป็นจริง
นะครับถ้าไม่มีงานก็จะมาช่วยแสดงลิเก
ๆใช่
นะครับก็ขอให้เฉลิมชัยมาลัยนาคครับอยู่คู่แฟนคลับไปนานๆนะครับมีงานเยอะๆแล้วก็เป็นที่รักของแฟนคลับทุกๆคนทั่วตลอดไปเลย
ครับผม ใช่
ฝากงานบวชไว้ด้วย
งานบวชของ
น้องเบลนะครับ
ครับ
เมื่อไหร่
29-30 มกรานะครับ
ครับ
อ๋อ
ปีหน้าเลยนะครับใครว่างไปเลยนะครับเผื่อแจกการ์ด
อย่าลืม ที่ไหน
ที่วัดบ้านสร้างครับผม
ครับ
อ๋อ
ไปนะครับไปเยอะๆเบลจะได้ไม่ครับเบ
ใครว่าง
ครับ
ลจะได้ไม่ขาดทุนครับผม
ครับ ครับผมเดี๋ยวพบศิลปินท่านต่อไปครับสอนรามน้ำเพชรรออยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้สามบอลหน่อยครับแล้วก็ช่วงนี้เลย